ท่านผู้ชมครับ ก็ถึงเวลามาช่วงสุดท้ายของรายการ แหลงข่าวรอบเกาะ ideatv8 นะครับครับช่วงแหลงข่าวเล่าคลิปในวันศุกร์สุดสัปดาห์ อยู่กับผมอำนวยคุมบานและคนที่อยู่ข้างๆมาไม่แต่เดียวกันน้องยุ้ยพูดถึงสรรพคุณไปแล้ว สาวสวย คม ชัด ลึกนะครับ
ผิวข้าวเนียน
น้องตูเข้มมาบันเดมาราดนะครับตอนนี้กายอยู่ตรงนี้แล้ว
อื
นะครับอ่ะสวัสดีครับน้องตูสวัสดีครับ
ม สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีค่ะพี่น้อย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่จริงๆที่ยุ้ยพูดมานั่นเป็นเป็นสิ่งที่ถูกต้องทั้งหมดเลยนะที่ยุ้ยพูดเออใช่ทั้งสวยทั้งข้าวทั้งแต่ว่าเสียใจนิดนึงตรงที่ว่าคมปากคมกริปเนี่ยมอตัวไม่ใช่มิดโกนนั่นยุ้ยจะจะบอกน้องยุ้ย
สวย คนน่ารัก ไม่คือความหมายในที่นี้หมายถึงว่าคำว่าคมกริบเนี่ยหมายถึงว่าปากสวย
อ๋อ
คนโบราณไม่นะก็ว่าอยู่คมแหละ
อ๋อ
บางบางแห่งก็เรียกว่าอยู่คมเนียนแหละอ่าบางแห่งก็เราอยู่คมกริบนี่คมคืมมาดูคมปลื้อนี่คมคือคืออยู่แบบคมค้ำอะไรแบบนั้น
อ๋อ อ ม ไม่รู้คมเบือ ฝั่งยุ้ยแต่เดียวนึกว่า
ช่วย
ว่าไม่เหมือนเราเป็นมิตรโกนไวไวไวโกนคนนักแข็งเหมือนนั้นแหละ
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือไม่ไม่ได้หมายถึงว่าคมและมีดบาดไม่ใช่คือไม่ใช่คมแบบมีดคือคมแบบความสวยงามนั่นเป็นเป็นก็เรียกว่าเป็นภาษาซอยที่คนโบราณเขาจะพูด
อ๋อ อ่าอ่ะรับได้น้องที่น้องพูดมาพี่ไม่ปฏิเสธเพราะว่ามันจริงทุกอย่างเลย
คมจริง เออ ล้านล้านเจ้าเราอยู่คมจัดคมคมได้แรงออกนี่คมคมแจ็คแจ็คเนี่ย
นะ รับได้ นี่กลมเจ๊ๆก็ได้ไม่ต้องกลมแจ๊กๆ <laughs> พอกลมแจ๊กๆมันไม่รู้ยี่ห้อไหนเหรอเนี่ย
เอ้า นี่ไปไหนมานี่มาสงกรานต์ไปไหนมา
นี่ สงขลาเหรอคะตัวไม่ได้ไปไหนติดภารกิจช่วงเช้าตุจัดรายการวิทยุด้วยวิทยุไม่ค่อยได้หยุดนะคะแล้วก็
อ๋อครับ อืม
ช่วงบ่ายก็มีเวลาเพราะว่าช่องเราไม่ช่องเราเป็นช่วงของการหลีลั่นใช่ไหม
เขาดีรัดเดี๋ยวเข้าไป
แล้วก็ไปเก็บภาพไงทีมงานก็ไปเก็บจัดงาน
ไปเข้าไปเข้าไปไกลๆไปเอาเอากันในไหม
ออกออกกองออกกองนะคะ
อ่าไปออกกองไปเอากันในให้กับ่
ใช
งานสงกรานต์ที่ลำไล่ใช่ไหม
ลามไลท์เอเวนิว
นุกนะนุกนะเห็นคนในแต่เฟซนุกนะ
โอ้ย พี่หน่วยไม่ได้ไปเลย
ไม่ได้ไปไปอยู่ต่างประเทศ
บอกว่าไปตรงนั้นบอกปุ๊บเขาเขียนไปเลยหกสิบห้ามเข้า
อืมจริงอ่ะโอ้ตาย
ตรงนั้นนั้นใช่ ห้ามเข้าโดกโชคดีถ้าไปนี่อดแล้ว
ดีแล้วถ้าไม่ไปถ้าถ้าถ้าไปกับพี่ต้อง
เสียความรู้สึก
ต้องแต่ยืนข้างๆคลองบางใหญ่ตรงนั้นแล้วยืนรำอยู่เลย
เอาแต่ว่าบรรยากาศนะเท้าที เห็นในน้องๆทีมงานที่เราให้ฟังนะโอ้ยนุกนัดแรงเนี่ยวัยรุ่นคอนเสิร์ตมีทั้งเพเลยพอละดอก
อืม นุกนะ นี่ตอน นี่นี่ปีปีนี้ทำแล้วพอปีหน้าถ้าไม่ทำทีนี้ลำบากแล้ว
ไม่ไม่ก็ทำมาสี่ปีแล้วนะ
จริงเหรอไม่เคยย้ายปันนี้ไม่เคยย้ายไป
ใช่ กาโบะแล้วว่าหกสิบนี่ไม่มีสิทธิ์ดูเลยห้ามก้าว
อ๋อครับ
ก็เป็นว่าเศร้าวัยรุ่นนั่นก็จะรู้กันนี่ตูตันเลย
อืมพี่ พี่ก็เดี๋ยวบ้าอยู่กับทุ่งหน้าบ้านเลย ตุ้งใส่น้ำหน้าบ้านหรอ
ซาดไปซาดขั้นนึงละกันรอรถล้าวไปนะนะเออพอไม่มีรถมาก็แอบเข้าไปในทุ่งกันนะ
เออ นั่นแหละนั่นก็ว่ากันไป เออว่ากันไปอ้าว
เออว่ากันไปนะคะอ่ะกาชื่อเรียกว่าเป็นบรรยากาศแต่โชคยิ่งดีนิดนึงนะใน
ครับ
จังหวัดภูเก็ตเราก็เป็นหนึ่งในห้าจังหวัดที่ไม่มีสถิติของการเสียชีวิตแต่ว่าเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุก็เยอะใช้ได้นะ
อืม ครับ มันมีและมันมีเพราะคนมาร์กนะครับ
จ่ายจ่ายจ่าย
แกแต่ก็ยังดีว่ามันไม่มีการยกพวกตีกันนะเดี๋ยว
อ่ะ
ตอนเข้ารายการแรกๆตอนแรกปีก็แรกถึงแล้วคือมันคือเราเห็นภาพเราเสียดายไง
ค่ะ ค่ะ
วัฒนธรรมดีๆแต่มันมันเป็นประเพณีที่งดงาม ของบรรพบุรุษของความเป็น คนไทยชนชาติไทยที่เขาสร้างมาด้วยความดีงามนะคือประเพณีสงกรานต์นี่มันเป็นประเพณีของความร่มเย็นเป็นประเพณีของการที่เข้าใจกันและกันอันนี้ยกพวกตีกันแล้วก็มาเที่ยวตะลุมบอนกันอะไรกันนี่ครับมันมันไม่ไหวปะนั้นยิงกันตายแล้วปะเนี่ยซึ่ง
ค่ะ อืม ถูกต้อง จ่าย เออ
จากงานสงกรานต์ที่น่าจะเป็นลักษณะของความสุขที่เกิดขึ้นกลายเป็นมามีเอาน้ำมาซาดกลายเป็นมีแต่น้ำตาของพ่อและแม่ปะเนี่ยมันไม่มันไม่ใช่เรื่องนะครับนี่ปัญหาสังคม
จ่าย เออนะ ถูกต้อง
ต้องต้องตอนนี้ก็ต้องสร้างขยานาสังคมกันสักทีหนึ่ง
ค่ะ
ทำพื้นที่ว่าให้บรรดาวัยรุ่นเนี่ยเราอย่ามาอ้างนะครับว่าวัยนี้มันเป็นนี้แล้วครับเรา คือถ้าไปยกผลประโยชน์ให้กับวัยอย่างเดียวไม่ได้ใช้เราไม่ท่าวิธีการในการสร้างกรอบแนวคิดนะครับคนรุ่นใหม่
ไม่ใช่ อืม ปลูกฝังกันเสียก่อนตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่เอียดๆโด
เออเออ เออ
เด็กจะได้เติบโตมาละกาจะได้ล่อล้อมจิตใจกันไว้นะเวลาสงกรานต์ปุ๊บก็เข้าวัดเข้าว่ากันก่อนถ้าเป็นพุทธนะเอ่อก็ว่ากันไปนะคะ
อืม ใช่สังคม อืม นะครับ
ในในพี่หน่วยพูดถึงเรื่องของสงกรานต์กันแล้ววันนี้คลิปเนี่ยที่ตูวันเราไม่ได้เชิญแค่เราเชิญมานะ
ครับ
ตูจะรวบรวมเอาบรรดาคลิปก็มีไล่ไล่บรรยากาศช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาไม่ได้เกิดขึ้นในพื้นที่ภูเก็ตเรานะแต่ว่าอยู่ในเมืองไทยเรานี่แหละ
อืม อืม
ที่จะพาคุณผู้ชมไปดูกันนะเป็นบรรยากาศคลิปเอ่อเรียกว่าเอาแบบดีๆกันก่อน
อืม
นะแบบคำๆหาๆกันสักนิดหนึ่งสองคลิปด้วยกันค่ะเขาบอกว่าการที่เล่นน้ำเนี่ยนะคะเป็นบรรยากาศได้หลายพื้นที่เชื่อว่าในภูเก็ตของเราก็มีเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
การที่จะเล่นเนี่ยส่วนหนึ่งนะคะอาจจะมีการต้องข้อโทษข้อขมากันนะเพราะเพื่อความร่มเย็นและก็เพื่อที่จะสร้างสัมพันธ์ความรู้สึกดีๆทั้งๆที่คนเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ถูก อืม อืม
แต่เวลาเรามาเจอกันเวลาเข้าชูสู้ช่วงสงกรานต์เราก็มีการเล่นน้ำสาดกันแบบมิตรไมตรีค่ะเป็นบรรยากาศดีๆไปดูซ่องคลิปนะคะที่เริ่มต้นกันมาฝากในวันนี้ค่ะ
อืมอืม ครับ ครับ น้อยนะ
ไม่คล้ายนะ นี่เป็นบรรยากาศเนี่ยที่บอกว่าต้องคลิปแรกที่เอามาฝากกัน
ครับ ครับ
พอเราแล่แล้วมีรอยยิ้มไหม
มันสดชื่นอืมมันมีความสุขสดชื่น
นะ เออคือไม่จำเป็นว่าการเล่นสงกรานต์ส่วนใหญ่บ้านเราก็ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีลักษณะแบบการที่ไปข้อทาง
อืม ครับ อืม อืมอืม
นะคะแล้วก็มีการฉีดน้ำเหมือนผู้ชายคนแรกอ่ะคือถ้าสังเกตให้ดีถ้าเราดูเพื่อนๆเนี่ยโอ้บ้านเราก็เรียกว่าอุ้ย
อืม อืม
น่าจะไหวโจ้แหละ
ใช่
อาจจะไม่ค่อยห้านเท่าไรแต่ว่ากลายเป็นว่าตรงกันข้ามคือพฤติกรรมที่เขาทำ
อืม ในในคลิปแรกกันนะ
ค่ะ
ถ้าเราเห็นถึงผู้ชายคนนั้นนะที่แกยืนชีดน้ำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะเห็นได้ว่าแกชีดทุกคันเลยนะ
ทุกคัน
รถรถยนต์รถเก๋งอะไรมาเกินชีดแล้วก็
ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถเครื่อง ค่ะ
จากโมบายแล้วก็ชีด
ใช่
นี่คือนี่คือความเป็นอ่านี่คือความเป็นคนไทยไง
แล้วไหว้ทุกคันนี่พี่นุ้ย ถูกต้อง
อ่า อันนี้บอกว่าถ้าไม่จะรถรถรถที่ว่าอยู่ข้างนอกถ้าเป็นถ้าเป็นรถเก๋งธรรมดาไม่ชีด
ค่ะ อืมเปลืองน้ำและก็
อืมแต่ถ้าเป็นรถ อ่าถ้ารถกระบะถ้าไม่มีคนข้างล่างก็ไม่ชีด
ค่ะ
นะไม่ไม่รถ
เออ
แต่ถ้าคนมาเป็นกองแล้วเอาแล้ว
อ่าเทตูมตูมอืม
คว่ำเข้าไปคว่ำเข้าไปนะครับบางทีคว่ำคว่ำต่างต่างน้ำต่างตุ้งไปพร้อมเลยอะไรปะเนี่ย
ถังขั้น <laughs> เออ
หรือจะบรถเครื่องมานี่คว่ำเข้าไปหน้ารถเสียหลักชนลมเยอะแยะเนี่ยนี่คือนี่คือเล่นสงกรานต์ที่เขาเรียกว่ามีแนวคิดที่อย่างผิดอยู่นะครับ
ใช่ อ่าค่ะ
ถ้าไปคนแรกก็ในชายได้คือเป็นการ
ค่ะ
เคารพต่อความเป็นคนไทยวัฒนธรรมไทยแล้วก็ข้อขมาลาโทษบางทีเราไม่รู้ว่าเราล่วงเกินอะไรกันบ้างขอโทษค่รับขอให้มี่ความสุขนะครับปีใหม่ไทยเนอะปีปีใหม่เมืองเนอะฉีดน้ำไปปะเนี่ยมันแลแล้วมันมีความสุขแลแล้วสดชื่นนะครับอ่าเป็นปัญหา
อืม ใช ใช อ่า ค่ะ ใช่ แล้วแล้วการที่เห็นไหมเขาจะไวเขาจะไวถูกคันเลยไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถเครื่องยิ่งถ้าเป็นรถเครื่องเนี่ยเขาจะก้มนอมด้วยเพื่อเพื่อข้อโทษนะเพราะว่าแล้วก็ฉีดไปที่ลำตัวของคนขับไม่ใช่ไปฉีดหน้าฉีดอะไรเขานะมันอันตรายได้นะคะนี่ซึ่งบอกว่าคนเราเนี่ยแหละภายนอกมันไม่ได้คือถ้าแหละรูปทรงเนี่ยบ้านเราว่าจิโก้แหละคือภาษาภาษาบ้านเรานะเขาเรียกโอ้ยถ้าบอกแบบนี้เนี่ยจิโก้น่ากลัวแหละแต่จริงๆไม่ใช่พฤติกรรมของเขาตรงกันข้ามนี่แหละค่ะคนเราก็เลยบอกไว้มองคนเนี่ยอย่ามองแต่ภายนอกนะคะต้องมองอยู่ถึงภายในและกับพฤติกรรมของเขา
อืมเออ อืม ใช่ อ่า ใช่ อ่า อืม นะครับ ครับ อ่า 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 นะครับ ใช่ กันแท้ กันแท้ใช่ครับ
จ่ายนะคะอันนี้เป็นภาพบรรยากาศหนึ่งที่เกิดขึ้นสะท้อนความเป็นตัวตนของคนได้
อืมอืม
ส่วนภาพบรรยากาศที่ซ่องคลิปนี้เดินเรื่องนี่แม่ค้านะข่าวคอนเซปต์รัฐบาลเลย
อืม นะครับ เขานุกตามภาษาเขาแต่ว่าอยู่ในกรอบประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของคนไทย
เออ ถูกต้องนี่อายุนี่ไล่เลี้ยกันเลยนี่ปีหน่วยที่ถ้าปีหน่วยไปด้วยนี่ซ่า
อ่า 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 อ่าอ๋อเรียบร้อยเต้นกันเป็นลมแล้วกินว่า
นุกเลย
นะครับ
ไม่รู้ไก่กินเป็นลมก่อนไก่นะ
อืม นกแล้วเว้ย
นี่ไข่โค้งนั้น
อ่าเนี่ย
มีข้าวกล้องค่ายมีน้ำอารมณ์ค่ายในเนชานั่นแต่ว่าแกก็ยังคอนเซปต์เนี่ยเล่นน้ำไปด้วยแล้วก็ยัง
เนี่ยครับ อืม อืม
เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรแบบเรื่องของความเป็นไทยนั้นแต่งชุดไทยเอ่อข่าวกระแสไปด้วยนะคะอาจจะเป็นภาพบรรยากาศที่ชื่นมื่นชื่นมื่นในช่วงสงกรานต์เอ้าไปดูอีซ่องคลิป
อ่า ใช่ ครับ ครับ ค่าดีครับถือว่าดี ครับ ครับ
เนี่ยอันนี้บอกได้เลยว่าอย่าเอาอย่างย่าง
อืม
อย่าเอาแบบย่างมันไม่ดีไม่ถูกไม่ต้องแต่เกิดเกิดการเกิดขึ้นในปีนี้แหละ
ครับ ครับ อืม
ห้าแปดของเราสงกรานต์ซ่องแห่งที่มีการตัวอย่างนะ
ครับ
ซ่องแห่งที่มีการ ตีกัน
แล้วก็ไม่กดเอาอย่างยาง
ถูกต้อง
ไปชมครับ
พี่ระวัง ไปสิพี่
ผู้หญิงเหรอวะ
เสื้อแดงนะฮะ อ่า ค่อยต่อยผู้หญิงนี่เนี่ย เออนี่แม่งต่อยกันเองเลย
ครับ
อ่ะ นี่เป็นอีกมุมหนึ่งซ่องคลิปต่อเนื่อง
ซ่อง ซ่องคลิปนะ
คลิปแรกเนี่ยเป็นทีสุโขทัยพี่หน่วย
ครับ
ตีกันเลยกลางนนเนี่ยนนเล่นใหญ่ด้วยนะสิเล่นเลยนะนะฮะ
เออเออ แต่ว่าแต่ว่าในไอ้หัวข้อคลิปแต่ว่าเขาเขาระบุว่าตีกันที่สุโขทัยเนี่ยมันมันมันประหนึ่งว่าจะประประชดในความรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือสุโขทัยนี่เป็นเมืองวัฒนธรรมเนี่ยประเพณีไทยนะ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง เอาเป็นเมืองเก่าของเราด้วยนะในอดีตนะเออ
เออ เออเออเนี่ยซึ่งถ้าแต่ว่าบรรพบุรุษโดยเฉพาะพอคุณรามคำแหงนี่แกจะเสียใจนะ
ค่ะ ค่ะ
อุตส่าห์สร้างประเพณีแต่ดีงามเอาไว้เนี่ยถูกกันเออ
แต่รู้แล้วน้วมแน่บ้าวนี่
เออนะครับ
นะทุลุ่มมานั่นนี่ เนี่ยมันเป็นภาพที่ว่าคือมันดูแล้วหดหู
นั่นนะ
เราแล่แล้วเราแบบมีความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นที่ไหนไม่ว่าจะเป็น
ประเพณีที่ดีงาม
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นที่ภูเก็ตก็ตาม
ประเพณีที่คือที่เขาต้องเอาน้ำมารดกันได้กันคือต้องการที่จะให้ความเกิดความเย็นความชุ่มฉ่ำความสดชื่นแต่นี่มันเอาไม้หน้าทราบมาทุบกันมันนี่
ค่ะ ค่ะ ใช่ อืม
คิดแล้วตา
โรนไปเลยแล้ว
เออแล้วเลือดเลือดเลือดมามาแทนน้ำมันนี่โอ้ยมันไม่ไหวบ้านเมืองมันสังคมมันอะไรกันนะ
น้ำก็ไม่พอ ค่ะ
เนี่ย
อืม
เราคิดแล้วว่า มันมันมันสังคมที่ไร้วัฒนธรรมมันเป็นสังคมที่ไม่พัฒนานั้นลาลั่งมากเลย
ใช่ ใช่ ค่ะ
เนี่ยประเด็นรัฐบาลจะต้องมีมาตรการคือต้องยีวารุนแรงนะคือต้องจับมาในยุคนี้ยุคคสชแล้วจับมาแล้วไปเข้าโรงเรียนถ้าเป็นสมัยก่อนก็เรียกโรงเรียนดัดสันดานนะครับพาลงเข้าโรงเรียนแล้วก็ให้ความรู้มันเสียบ่มเพาะความคิดมันเสีย
ค่ะ เออ อืมนะแล้วก็ให้มันทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศดีว่า
อ่า ใช่นี่เราจะเชื่อนะ
ชอบตีเราก็ให้มันไปไปอยู่กองหน้าเลย
อ่านี่ก็เรียกว่าเทศาเหตุทั้งเทศพอได้ก็ทำพอได้นะคือนึ่งเหล้าข้าวปลาพอเมาแล้วถึงทำพอได้นะ
เออบ้านเราทำพอได้ อ่าว่าบางคนนะตอนไม่เมาไม่ไม่ใจผืนนะ
เออ
พอเมาแล้วกลางก็มีนะบางคนนะ
ทำทำอวดยิ่งอะทำอวดอวดยิ่งอะในผู้ยิ่งเห็นนะบอกกูนี่ร้อย
อ๋อเก๋าแบบนั้นเนี่ย
เออแต่ในสุดกับปอดเสร็จแล้วว่าทุกชัดมันลุกมานั่นจะกริ้งอยู่
อืมใช่
นะครับ
นี่มันไม่คุ้มมัน สมมติว่ามีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไอ้นี่เราเอาตัวอย่างมาแค่สองคลิปจริงๆในปีนี้เนี่ยมีประเด็นข่าวที่มันเกิดขึ้นตามฟรีทีวีเนี่ยค่อนข้างหลายทีเหมือนกันนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะต้องเอามาเพื่อให้มันตอกย้ำแล้วก็ให้ดูแล้วหดหู่ใจแต่เอามาเพื่อให้ได้สะท้อนเข้าว่าจริงๆแล้วเนี่ยสงกรานต์ของเราเนี่ยนะเป็นสงกรานต์ที่อย่างที่พี่หน่วยบอกก็คือเป็นเรื่องของฤดูร้อน
เออ อืม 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 อืม
ช่วงนี้เดือนร้อนเดือนแห่งความ
ครับ
อบอ้าวเพราะฉะนั้นก็เอาน้ำเนี่ยมาชุบนะคะให้เย็นให้ใจร่มๆอะไรประมาณนี้นะคะนั่นคือเป็นที่มาที่ไป
อ่า ให้เย็นนะครับ อืมใช่ นี่เราเรียกพฤติกรรมพฤติกรรมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่แหละในภาพคลิปนี้อะไรแต่ว่าเมื่อกับว่าคนเพียงคนเล็กน้อยสมมติว่าคนสักคนสองคนหรือทุกคนส่วนใหญ่รุมมันนั้น
ค่ะ ใช่
ซึ่งท่ามที่ว่าคุณแก๊งเนี่ยคุณ
เออ
คุณกล้าพูดในสังคมบอกคุณลูกผู้ชายออกซ้ำซอกแต่คุณรุมคนเอ่อนี่ไม่ดีกับคนที่ทุกรุมนี่ไม่จะมีทางสู้แล้วนี่ยังไปรุมเพื่อนมันนี่เนี่ยเนี่ยคือนี่ลูกผู้ชายไหมปะเนี่ย
อืม อืม ใช่ ค่ะ
อ่า
ค่ะแล้วส่วนใหญ่เลยนะคะในการที่เวลาก่อเหตุแบบนี้เนี่ยจะมีเรื่องของแอลกอฮอล์เข้ามาเกี่ยวข้องจะมีเรื่องความเมาเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งมันไม่ถูกต้อง
ใช่ อืม
เราเคย
อันนี้ต้องชมเชยคุณเนวินนะ
ใช่อ่ะ
คุณเนวินชิดชอบมันนะ
โอ้โอ้ที่ว่าแกไปที่บุรีรัมย์เลย
อันนี้ร้อย เออบุรีรัมย์แกบอกแกประกาศเลย
อ่า
เอออย่ามาทำกลางอย่ามาทำแก๊งนะอย่าอย่ามาจะทำให้เกิดความเสียหายงาน
เนี่ยแบบย่างได้เหมือนกันนะอะไรที่ว่าเขาดีๆคือเราอย่าไปคิดถึงเรื่องในอดีตอะไรแบบนั้นแต่เราพูดถึงกระบวนการของแนวคิดและเพื่อการพัฒนาในอนาคตแนวคิดแกดีนะเมื่อวันก่อนแต่ว่าอาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมั้งที่ว่าไปต่อยกันใน
เออ เออใช่ อืม อืม ครับ อืม
ในสนามฟุตบอลแกแหละเออเขาให้มาเชียร์บอลนี่ที่ไปต่อยกัน
ใช่ แกบอกแล้วว่า คุณเอมแกบอกแล้วเนี่ยมันเป็นที่ส่วนบุคคล
อืม
ฉะนั้นแกจำเป็นจะต้องมีวางมาตรการ
ใช่
แต่ทีนี้ก็ไม่ถึงมันไม่รวมเป็นที่สาธารณะหรือมาแต่สมบูรณ์คุณถึงทุกทุกคนจะต้องมาโดยความดีงามไม่ใช่มาจะสร้างเหลืองสร้างปัญหา
ถูกต้อง อ่าแกมีกฎของแกเลยอันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณคิดไปร่วมสนุกของที่แกจัดต้องเคารพกฎของแก
อ่า ใช่ ใช่
เมื่อกับที่สนามฟุตบอลเวลาไปเชียร์ทีมบุรีรัมย์เอฟซีอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดเที่ยวไปตีกันต่อยกันเหมือนก้อนเนี่ยแกให้เห็นไหม
อืม อืมอืม อืม
ทราบไปซ่องจูบให้เลอะไปเลยเบาๆกลายเป็นเต้วหมด <laughs> เออก็ตา
อืม นั่นนะต้องไปนั่น นะครับ แต่จริงแต่ทุกจังหวัดทำได้นี่เพราะมันเป็นกรอบมันมันเป็นมันเป็นพื้นที่เล็กๆนะ
อืม ช่วยดูแล
ทำได้
ช่วยดูแลบ้านของเราเอง
ทำไปแต่เออทำไปแต่มาปลื้มมา
นะกฎเล็กอะไรประมาณนี้นะคะอย่างที่บอกค่ะนี่ถ้าเราย้อนไปเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้ที่เราเชิญท่านรองบอยมาพูดถึง
อืม
นั่นทู่ไปไล่กระทงงั้น
โตไปแล้วโตแล้วก็โต
นะ นั่นถ้าเพื่อนตายขึ้นมาทำเพื่อ
ก็ที่ร่างกันนะอืม
เออนั่นไงมันไม่คุมกันนั่น
ซึ่งกินแร่แต่เราเราต้องช่วยกันเรื่องแบบนี้นะครับอย่าไปอย่าไปกังวลอย่าไปอย่าไปบางคนไม่ไม่อ่านทำไร
ค่ะ
ผู้นำผู้นำบางจังหวัดไม่อ่านทำไร
เพราะ
ก็ว่ากลัวคนนี้ก็กลัวนึ่งกลัวเขาอีหวาว
กลัวเสียคะแนน
กลัวเขาอีเขาอีนินทาเขาอีหวาว่าชายมาตรการอะไรอะไรช่วยอะไรไม่อะไรแบบนั้นนะ
เค็มไปอะไรประมาณนี้
คือคือคนเนี่ยมันว่าเผือนมันบอกนี่ไม่ยอมทำไร
อืม อืม
ไอ้คนที่ว่าเผือนได้แต่ว่าเผือนไม่ยอมทำไรแต่เขาทำเผือนมันเกิดสิ่งที่ดีงามเนี่ยอืมเออ
อืมใจ เออมองที่เจตนา มองที่อนาคต
ทำไปแต่
ถ้าเกิดมีแนวคิดกดเข้มสักนิดแต่ถ้ามีแนวคิดและอนาคตเป็นไปในทางที่ดีก็น่าจะเราก็น่าจะน้อมรับได้
อืม อืม ครับคนบางคนมันจะทำได้ได้ได้แต่ว่าเพื่อนได้แต่ด่าเพื่อนนี่เพื่อนทำกันบางทีเพื่อนทำดีอ้าวไม่ดีเพื่อนทำดีแปดสิบเปอร์เซ็นต์จะมีจุดอ่อนก็บกพร่องก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ถึงไม่จะเสียหายมากมายนักก็จะบะด่าเพื่อนไปเสียแมวเลย
และเราต้องมอง เออ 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 น่าตูเข้าใจตูเข้าใจเป็นหน่วยตูเข้าใจ
เออ
<laughs> ตูเข้าใจ
เอา
ตูเข้าใจ
คลิปต่อไปแล้ว
เอ้านั่นแหละใจล้มล้มแล้วก็ยังดีบอกมือไม่ไปเอาตามราน้ำเออได้เป็นหน่วยตูให้กำลังใจตูให้กำลังใจ
เออ ไม่ทำได้ได้แต่ด่าเบือนไอ้บอกทำนุ่มกรอกกับปากอืม
ฮะ
ทำนุ่มกรอกกับปาก
ทำมันปืนแล้วแต่มันกับปากปากบ้องนั่นแหละ
คือได้แต่หนัง ได้แต่หนังเผือนนี่หนังหนังหนังหวาเผือนนั่นเผือนก็ทำนุ่มก็ทำไงๆก็ก็ก็บดแป้งเออก็บดแป้งก็ทุกความร้อนมาไอ้นี่หนังทำปั่นนันปั่นนี่ปั่นนู
เออแควกแล้วแควกแล้วแควกแล้ว เออ อืม ปันนี้ เออเป็นเรื่องธรรมดา
ไม่ทำไรแต่คอยกินอย่างเดียวนี่จะ
อืมอย่าพูดมาร์กแล้ว
ก็เรียกนุ่มกรอกทำนุ่มกรอกกับปากอืม
เออเอาว่ากันไปค่ะเอาเราอย่างที่บอกซ่องบรรยากาศซ่องคลิปนะคะเอามาไอ้ทั้งหมดสี่คลิปแล้ว
อ้าว ครับ
เราเอามาให้ได้ดูกันเนี่ยเดี๋ยวคลิปปิดท้ายเล็กๆน้อยๆเป็นอีกหนึ่งมุมมองเขาบอกว่าสังคมนี้โลกนี้มันกับเออมันกับมี รูปแบบของซีซั่นของสงกรานต์เหมือนกันเป็นการเปิดตัวเป็นการห้าคู่ก็มี
ครับ โอ้ร้อยนะ
เออมีมีมีอันนี้อาจจะเป็นครูแต่ว่าเป็นปาบสนุกสนุกคำข้าออกมาปิดท้ายไปดูกันก่อนค่ะ
ครับ
โอ้ แกกระตุกซึก กระจกข้างกูนะไอ้เหี้ยอย่าไปนะ พวกเดียวกัน
อืม นึกถึงนึกนึกถึงน้องออฟเลย
นึกถึงอดีตโปรดิวเซอร์เรา
เออนึกถึงน้องออฟเว้ยออฟอะไรอยู่ไหมออฟในรายการอยู่ไหม
พวกเดียวกัน
อ่า
ร้อยแล้วร้อยแล้ว
อ่าเนี่ย คำคำสั้นๆเอาไว้ได้ดูกันคำคำพอให้ได้ใบใจบางทีมันมีมุมมองเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักไง
เออมา น่าจะ อืม มาแต่ว่าผู้ชายอยู่ในรถเนี่ยมือมือมามันออฟเลย
ค่ะ อ่ามือไม้เมื่อเนอะอ๋อ
ไอ้ เดี๋ยวนะไอ้
เป็นไว้ทำนึกตึ้งเลย นี่ออฟจะต้องดีใจนะเออที่นึกถึงเขาอะไรประมาณนี้
เออ ที่ที่พี่จำออฟได้นะจำได้ทุกทุกก็เรียกอากัปกิริยาของออฟเลย
เออ อ๋อว้ามีหน่วย
เออ
เอาเลยตอนนี้สำลักตายแล้วเนอะก็นินทากันอยู่อันนี้แหละค่ะห้าคลิปที่ยิบมาให้ได้ดูกัน
ว่ากันไป เออ ครับ
ในเรื่องของขวัญลงสงกรานต์นะคะมีหลายๆมุมมองแต่อย่างที่บอกค่ะว่าพื้นเพไปไปนี่ของเราจริงๆแล้วในเรื่องของวันสงกรานต์ไม่ว่าจะเป็นปีนี้ที่ผ่านพ้นไปหรือปีหน้าที่จะกลับมาไหม
อืม ครับ ครับ อืม
ทั้งหมดทั้งมวลนะคะการรุนแล้วแต่เป็นวัฒนธรรมที่ดีงาม
ครับ
อยู่ที่เรานะคนไทยที่จะต้องสืบสานและก็จะต้องอยู่ในกรอบที่มันเหมาะสมด้วยเหมือนกัน
อืม อืมครับ
นะเรื่องราวที่ไม่ดีก็เอามาให้สะท้อนว่าภาพที่มันไม่ดีเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อจังหวัดด้วยเที่ยวไปตีกันเพื่อนที่ไปเที่ยวจังหวัดนั้นเพื่อนก็เกรงกลัวกลัวอาจจะส่งผลต่อตัวเองแล้วก็ทรัพย์สินได้ซึ่งเป็นข้าวพวกนี้นี่มันอาจจะส่งผลต่อไล่ๆเรื่องทางชีวิตของคุณเองและการโดยภาพรวมของประเทศและก็จังหวัดด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เลยเอามาฝากกันค่ะในช่วงแหล่งแหล่งข้าวนะคะในวันนี้แหล่งข่าวเล่าคลิปของเราเพื่อให้ได้
อืม ก็ไม่อาจไม่อาจไป ครับ ใช่ ใช่ ครับ อืม
คุณผู้ชมนะคะได้ย้อนกลับมาถึงแม้ว่ามันจะผ่านพ้นผ่านผ่านพ้นไปก็ตามแต่ในปีหน้ามันจะกลับมาอีกแน่นอน
อืม ครับ ครับ
ว่าประมาณนั้น
ครับแต่ว่าลักษณะแบบนี้นะลักษณะเหตุการณ์แบบนี้แต่ว่าเกิดการ
ค่ะ
ยกพวกตีกันชุลมุนวุ่นวายในท่ามกลางประเพณีที่ดีงามที่งดงามที่สวยงามเนี่ยก็คือสงกรานต์เนี่ยมันมีมันมีกลุ่มวัยรุ่นเนาะ
ค่ะ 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 อืม อืม อืม
กลุ่มวัยกลุ่มวัยรุ่นเดี๋ยวว่าเกิดในกรณีไม่รู้จังหวัดไหนไม่รู้ไม่รู้ว่าสุโขทัยหรือไม่ไม่แน่ใจ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าแหลกปีแหลกข้าวนะได้ได้ได้ข้าวนะออกมาข้อโทษนะ
ค่ะ อ๋อ
ออกมาข้อโทษแทน แทนพี่น้องจังหวัดนั้นแหละว่าเขาเนี่ยพฤติกรรมเขาทำให้เกิดความเสียหาย
จังหวัดนั้นค่ะ อ๋อ
มีผลมีส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวใช่ผลกระทบนี่เขาออกมาข้อโทษแสดงว่าตอนนี้เขาทำนี่คือเขาเมา
ต่อจังหวัด อะไรอย่างงี้เออ อ่ะ เออ
ที่นี่ทำเพื่อว่าให้ต้องลักษณะต้องต้องต้องหยุดหรือว่าควบคุมเรื่องของการเมาถ้าถ้าเมาแล้วคือนุกตรงนั้นอย่านุกไปตรงไหน
ไม่ใช่ อืม
นะนุกอยู่แค่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเรื่องของเหล้าเนี่ยก็เหมือนที่บอกนะกันแรกก็มันก็เข้ามาเรื่องเดิมแล้วนะครับมันมันไม่มีอะไรดีทำให้มีแต่เกิดความเสียหายสุขภาพก็เสียพฤติกรรมคนก็เสีย
ใช่ อืม ใช่ อืม
คนที่เคยหนังเหน่งเรียบร้อยสุภาพไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจ้านี่แต่พอเมาเข้าไปเนี่ยสารพัด
ใช
นะครับสิ่งสารสัตว์ออกมาจากปากเต็มหมดเลย
่ ใช่
เมื่อกับในตัวของคนเมานั้นนะรักษาสัตว์เอาไว้ทุกชนิดนะครับออกมาต่างปากเต็มถีเลยแล้วปะนี้
อืม ใช่นะมีแต่เสียตรงเพ่
นี่นี่คือ เออ
มีแต่เสีย
ไม่เกิดผลดีครับ
ใช่ค่ะก็เลยอย่างที่บอกนะคะว่าก็ต้อง คำนวณแน่ต้องย้อนกลับมาแต่ก็อย่างที่บอกอย่างที่พี่หน่วยพูดเรื่องของวัยรุ่นนะทำผิดไปมาขอโทษขออภัยเขาก็ให้โอกาสได้แต่ว่าคนเราเนี่ยไม่ให้มันเกิดเสียดีกว่า
มันก็มาขอโทษครับใช่ใช่ ครับ
แน่ป้องกันกันไว้ก่อนนะคะแต่ว่าถ้าทำผิดไปแล้วการที่รู้จักขอโทษกับคนไทยเราก็น้อมรับได้นะให้โอกาสสำหรับคนทำผิดแล้วก็รู้จักที่จะต้องน้อมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วยเหมือนกันนะแต่อย่าให้มันเกิดดีว่าเอาเป็นว่าเราฝากกันไว้น้อยเพราะว่าปีหน้าเนี่ยมันก็ต้องกลับมาแล้วสำหรับสงกรานต์แล้วการล่าและคนก็บอกเราว่าเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการตีกันก็อาจจะเกิดขึ้นได้แล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องย้อนกลับไปดูตัวเองแล้วล่ะก็ต้องดูแลตัวเองกันมากๆนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
เอาล่ะค่ะอย่างที่บอก
ก็ แหล่งข่าวเหล่าคลิปและหลายคลิปที่เกิดประโยชน์นะครับแล้วก็คงจะเป็นบทเรียนให้กับ การสรุปที่มีคุณค่าในปีหน้ากันแล้วกับประเพณีเพราะมันยังมันยัง เรามีกันต่อไปทั้งหมดนี้ก็ น้องตู่เข้มมาวันนี้มาราชก็ได้คนห้ามานำเสนอให้ทุกท่านก็เผื่อแจ้งให้ได้รับทราบข้อเท็จจริง กระตุ้นให้เกิดความรู้สึกแต่ว่าเราน่าที่จะห้าทางรวมกันห้าทางป้องกันและแก้ไขและสามก็คือให้เห็นคุณค่าของประเพณีว่าอย่ามีจุดหนึ่งจุดใดมาเป็นจุดด่างที่มาทำลายประเพณีนั้นเสื่อมเสียนะครับนี่คือทั้งหมดนี่คือทิศทางเป้าหมายของรายการแหล่งข่าวรอบเกาะ ideatv8 ช่วงแหล่งข่าวเราคลิปที่จะนำเสนอให้เกิดประโยชน์กับท่านผู้ชมทางบ้านวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมกับน้องตู่เอ็นที่จะต้องลาท่านผู้ชมกันเพียงเท่านี้สาระความรู้สาระข่าวคราวขอบให้กับทุกท่านนะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นถึงจุดอ่อนก็บกพร่องผมทั้งสองต้องกราบขอโทษกราบขออภัย ให้ทุกท่านมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ไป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  ไปเที่ยวปักใต้ ไปแลนั่งลุง ไปแลโนรา กินแกงไตปลา ไปกินสตอ ลองแลข้าวยำกินน้ำหมูตู ไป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  ไปเที่ยวปักใต้ ไปแลนั่งลุง ไปแลโนรา กินแกงไตปลา ไปกินสตอ ลองแลข้าวยำกินน้ำหมูตู หวงนองรอบตาย